กระเป๋า Errant Pro X-Pac ครับ เป็นกระเป๋าเป้สำหรับใส่กล้องใส่โดรนสายลุยจาก Boundary Supply ซึ่งเป็นแบรนด์ดังในฝั่งของทางอเมริกาครับ ตัวกระเป๋าเองเนี่ยเขาจะเป็นระบบ modular คือเราสามารถที่จะจัดของหรือว่าจัด partition ได้ตามที่เราต้องการเลย เปิดด้านข้างออกมา แล้วก็สามารถที่จะเอาพวก insert ใส่เข้าไปได้นะครับ ตัวกระเป๋าของเขาเองเนี่ยจะมาพร้อมกับโมดูล CB1 ซึ่งเป็น insert สำหรับการใส่กล้อง ตัวโมดูล CB1 เนี่ยจะใส่กล้องกับเลนส์ได้ 2 ตัวก็คือ1 body แล้วก็2เลนส์หรือจะใส่โดรนก็ได้โดรน 1 ชุดครับ ตัวกระเป๋าเองเนี่ยเขาจะมีความจุอยู่ที่ 30 ลิตร เป็นความจุที่พี่ใหญ่ว่ากำลังดีคือใส่ของได้ครบครับ ตัววัสดุของเขาเนี่ยทำจาก VX 21 X-Pac Fabric ซึ่งเป็นการผสานวัสดุ 3 ชั้นครับ แล้วก็มีชั้นที่เป็น Kevlar Fiber ด้วย ก็เลยทำให้มีคุณสมบัติกันน้ำ น้ำหนักเบา แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานเป็นพิเศษครับ ตัวกระเป๋าเนี่ยสามารถเปิดหยิบของได้จากทั้งด้านบนก็คือช่องตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างนะครับจากตรงนี้ที่ชอบก็คือตัวระบบล็อกของเขาครับ มันเป็นระบบล็อกที่เป็นแม่เหล็ก คือเวลาจะล็อกก็วางไปแค่นี้เอง ถ้าจะเปิดล็อกครับก็ดึงเชือกตรงนี้ แค่นี้ตัวกระเป๋าก็เปิดแล้วนะฮะ เรียกว่าสะดวกมากๆ ฝาด้านบนของเขาเนี่ยจะเป็นช่องขนาดใหญ่เลยนี่นะฮะช่องใหญ่มาก รวมถึงฝาตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับการใส่ กระเป๋าสตางค์ใส่พาสปอร์ตใส่มือถือใส่อะไรที่เราหยิบได้บ่อยๆ แล้วก็เขามีแบ่งเป็นช่องที่เป็นผ้านุ่มๆด้วยอยู่ด้านบนตรงนี้ ระบบล็อกของเขาจะเป็นแม่เหล็ก ซึ่งตัวช่องนุ่มๆตัวนี้เราสามารถที่จะเอาไว้ใส่แว่นตา หรือว่าอะไรที่เราไม่อยากให้เป็นรอยได้ ด้านหลังของเขาเองเนี่ยก็จะมีช่องขนาดใหญ่เลยนะ เอาไว้ใส่ของอย่างอื่นนะฮะ ก็ใส่เป็นพวกแฟ้มเอกสารหรือว่าใส่เป็นโน้ตบุ๊กก็ได้ มีซิปเปิดทะลุไปที่ช่องด้านหน้าได้ด้วย ตัวช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊กครับตรงนี้ สามารถใส่โน้ตบุ๊กได้ใหญ่สุดถึง 17 นิ้ว ก็คือใส่ MacBook Pro ได้สบายๆ แล้วก็มีระบบล็อกเป็นแม่เหล็กนะฮะเนี่ยปิดล็อกไปแค่นี้จะเปิดก็ดันขึ้นสะดวกมากๆ ด้านหน้าตรงเนี้ยสามารถที่จะใส่ iPad ได้อีกอัน ก็คือถ้าใครที่แบบอุปกรณ์เยอะๆ กระเป๋าใบนี้ใบเดียวอยู่ ตัวสายสะพายของเขาเองเนี่ยก็ทำออกมาแน่นหนา แล้วก็ออกแบบให้ลดแรงกดเวลาที่เราสะพายกระเป๋าด้วย พร้อมกับเขามีสายรัดเอวตัวนี้มาให้นะฮะ ตัวสายรัดเอวเองเนี่ยก็ถอดออกได้ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือว่าตรงช่องด้านหลังตรงนี้ครับเขามีช่องที่เป็นกระเป๋าซ่อน อันเนี้ยจะเป็นกระเป๋าที่ป้องกัน RFID ด้วย คือเวลาที่เราเอาพวกบัตรเครดิต เดี๋ยวนี้บัตรเครดิตก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น RFID หมดแล้ว เอาไปแตะรูดซื้อของได้ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขามีการแอบขโมยบัตรเครดิตกันด้วยการเอาเครื่อง Copy RFID เนี่ยมาแปะกับตัวกระเป๋าของเรา แต่ถ้าเราใส่ไว้ในช่องตรงนี้ครับก็ไม่สามารถที่จะก๊อปข้อมูลบัตรของเราไปได้ ส่วนด้านข้างของเขาก็จะมีช่องสำหรับการใส่ขวดน้ำหรือใส่ขาตั้งครับ แล้วก็ตัวกระเป๋าเองเนี่ยเขามีหูหิ้วด้านบนตรงนี้ด้วย รวมถึงว่าเขามีช่องเอาไว้ใส่กระเป๋าลอล่า ก็เรียกว่าเป็นกระเป๋าอันนึงที่พี่ใหญ่ว่าครบฟังก์ชันแล้วก็คล่องตัวมากๆ โดยรวมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าสำหรับใครที่กำลังมองหากระเป๋าเป้สำหรับการใส่กล้องเอาไว้เดินทางต่างประเทศหรือออกทริปลุยๆเนี่ยพี่ใหญ่ว่ากระเป๋าใบนี้เหมาะมากๆครับ